ตลาดนัดแถวถนนสุขาภิบาล3ครับ รามคำแหง อันนี้เป็นร้านขายผักครับ เป็นมัดมัดมัดน่าจะ10 บาทนะ โอ้ฟักทองกล้ามหนา น่าจะเหนียวดี นี่เป็นพวก ปลาหมึกแช่ กุ้ง ปลานิล ปลาระปัดฤาษี ปลาทูปลาทู นี่ก็ขายอาหารเหนือครับ มีลาบ สุกลาบดิบ โอ้แกงเลียง ตำขนุน ไส้อั่ว ซุปหน่อไม้ มีน้ำพริกด้วย แล้วแคบหมู แคบหมูถุงเท่าไหรครับเนี่ย
อันนั้น 50อันนี้20 บาท มันไล่มันก็ติดมันอันนี้ติดมันติดมัน
ติดมันติดมัน